ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ggxd กันอีกแล้วผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยไฟ อันนี้ผมมีหมดเลยนะครับ นี่ อันเนี้ยผมซื้อมาประมาณตอนนี้ เฮ้ยขอเล่นก่อนนะครับทำใจยะ ผมเล่นก็เก่งอยู่ แต่เล่นเสียบปลั๊กอยู่เนี่ยใช่ปะ แป๊บแป๊บแป๊บยื้ยมาดิอุ้ยอุ้ยผมจะตาย ผมจะตาย ไม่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  อุ้ยติง ไม่เตะไม่เตะครับไม่เตะครับ มานี่มานี่ อะไรอะไรอะไรมึงมึง เอ้ยเชื่อมึง โอ้ผมแตกอะโอ้โหเกิน เฮ้ยใครใคร งั้น ใครยิงผมใครยิงผม ทำ YouTube อยู่ ทำ YouTube อยู่ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บ <laughs> ลองลองลอง เดี๋ยวผมจะอัดถึง2 นาทีละกัน อิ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 อย่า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  วิ่งเด็ก เด็กเปรต ที่จริงผมไม่ได้เวล900นะครับ ผมเลเวล300กว่าๆครับ ทางนี้ ไปทางนี้ดีกว่าเอ้ยหรือออก ออกดีกว่า ท่านผู้ชมดูเงินผมนะครับ นี่เป็นไง 4,000 <laughs> เป็นไง <laughs> เดี๋ยวขอปิดตัวแล้วครับ บ๊ายบาย